สวัสดีครับนี่คือตลาดบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้คือปลาเขื่อนลำปาวนะครับเด้อเอาอยู่ตลาดบ้านกุดหว้าอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนปลานางเนาะสามร้อยห้าสิบบาทเนาะกิโลหนึ่งเนาะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับปลาจากเขื่อนลำปาวเด้อเนี่ยเด้อเอาเป็นปลานางครับปลานางอันนี้ปลาคอกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้เป็น
คั่วให้แล้ว
คั่วให้แล้วเนาะ
ต้มไป
คั่วให้แล้วสดๆเอาไปเฮ็ดกินได้เลยไปแกงได้เลย อันนี้ปลาหยังครับนั่น
อันนี้ปลานกเขา
ปลานกเขากิโลละแปดสิบบาทได้ครับเด้อเอาปลานกเขาอันนี้เป็นปลาโอ้นี่แนวแซ่นี่ปลากระแยงปลากระแยงปลาเสื่อมปลาปนกันเลยนี่กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบคือกันเด้อปลาจากเขื่อนลำปาวครับสดๆอันนี้เป็นปลาบึกบ่ครับบ่
ปลาสวาย
โอ้ปลาสวายกิโลเท่าไหร่ครับปลาสวาย
บาทครับหั่นให้เรียบร้อย
ห้าสิบบาท
หกสิบ
โอ้หกสิบบาทนะครับอันนี้ปลาเจปลาขาว
ไข่ไข่ลูกโต
กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ก็โลหกสิบ
โลหกสิบเอาพี่น้องจะกินเด้อเอาตลาดบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอพิไลจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกยามมื้อแลงเนาะ ทุกวันทุกวันยามมื้อแลงเด้อเอาพี่น้องจะกินมา